สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานำเสนอเครื่อง Print Brother กันนะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้งานง่ายเป็นระบบบลูทูธนะคะ ใช้กับมือถือได้เลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากใช้กับคอมพิวเตอร์ลูกค้าก็ใช้ตัวนี้ลงโปรแกรมเอานะคะ วิธีการใช้ง่าย ๆเลยค่ะ ไปเร็วๆเลยนะคะ วิธีการใช้ง่ายมากก็คือลูกค้าโหลดแอปนะคะ โหลดแอปตัวนี้เข้ามานะคะ iPrint ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ iPrint Scan ของ Brother ขึ้นมานะคะ กดเข้าไปปุ๊บ เชื่อมต่อเลยค่ะ เชื่อมต่อเครื่องบลูทูธเลยนะคะ พอเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณลูกค้าเข้ามาเลือกรูปเลย เลือกรูปที่จะปริ้นเลยนะคะ วันนี้เราจะปริ้นงานนี้ให้ดูอีกหนึ่งงานนะคะ เสร็จเลือกรูปเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณลูกค้าเข้ามาตั้งค่า มันจะมีตั้งค่าความเข้มของเส้นนะคะ มีตั้งแต่0ถึง10นะคะ โดยปกติงานทั่วไปเนี่ยจะ1ถึง2ก็พอนะคะ ถ้าลูกค้ารูปลูกค้าอาจจะหนาและทึบไปเนี่ยบางทีอาจจะต้องไปแต่งรูปที่ Photoshop ก่อนนะ พอเรียบร้อยปุ๊บ ย้อนกลับมาเลย เราเอาแค่3พอนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยปริ้น วิธีการนะคะ เอากระดาษขึ้นมาเลยนะคะ กระดาษตัวนี้นะคะ เป็นแบบฟิล์มนะคะ แกะตรงข้างนี้ออกนะคะ เอานี้ออกดึงออกนะคะ ดึงเสร็จปุ๊บดึงด้านนี้ออกนะคะ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามาใส่ในนี้ได้เลยนะคะ วิธีการคือกดตรงนี้จึ๊บขึ้นมาแล้วสอดกระดาษเข้ามาด้านในนี้นะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยปิดเข้าไป แค่นี้เองค่ะ แล้วคุณลูกค้าก็มาที่โทรศัพท์ปริ้นสั่งปริ้นรูปที่เราต้องการไว้เลยนะคะปริ้นเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเครื่องทำงานนะคะรบกวนลูกค้าช่วยดึงตรงนี้นิดนึงนะคะ ประคองกระดาษนะคะมาแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะคุณลูกค้าเรียบร้อยสวยงามนะคะ รูปที่ออกมาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะแทนแทน นี่ค่ะ อันนี้เราใช้เส้นบางนะคะ มันจะออกมาประมาณนี้ แต่ถ้าเราใช้เส้นหนาเนี่ย มันก็จะเข้มขึ้นนะคะ อีกแบบหนึ่งที่เราทำมาเมื่อกี้อีกหนึ่งแบบนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ สั่งซื้อได้ค่ะ ตัวนี้ 16,900 บาท สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ตอนนี้สั่งตอนนี้เราแถมกระดาษลอกลายให้อีก 50 แผ่นนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านไหนอยากได้ inbox ด่วนเลยนะคะ มีจำนวนจำกัดค่ะ ขอบคุณค่ะ